สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่อยากลดช่วงล่างนะคะ คนที่มีปัญหาช่วงล่างใหญ่ ท่าในวันนี้นะคะ เป็นท่าที่ช่วยปรับสรีระค่ะ ช่วยให้ช่วงล่างของเราเล็กลงนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ 3 นาทีเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากเท้านะคะ กว้างประมาณหัวไหล่เนาะ มือค่ะประสานกันไว้ที่หลังศีรษะนะคะ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกค่อยๆย่อเข่าลงไปค่ะ ประมาณ 30 องศานะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ เข่านะคะ ย่อลงไปตรงๆ หลังตรงค่ะ ไม่โน้มไปข้างหน้านะคะ หรือว่าแอนไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เราไม่ย่อลงไปเป็นสควอตนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออก ย่อเข่าลงไปค่ะ ประมาณ 30 องศาเท่านี้นะคะ แล้ว เกร็งหน้าท้องค่ะแขม่วท้อง ค้างท่าไว้ค่ะ 20 วินาที แขนไม่ตกนะคะ ขึ้นค่ะ อีก2รอบค่ะ หายใจเข้าแล้ว หายใจออกย่อเข่าลง ขึ้นค่ะ ลง แล้วขึ้นค่ะ ต่อนะคะ ท่าที่2ค่ะ ท่านี้เราจะเอาขานะคะ หาเก้าอี้หรือหาพนักพิงนะคะ มาพาด นานะใช้อันนี้เลย ค่ะ เก้าอี้หรือโต๊ะที่เราใช้นะคะ ให้สูงประมาณเอวเราเนาะ ยกขาขึ้นไปพาดค่ะ เหยียดขาให้ตรง ตั้งปลายเท้าค่ะ มือกดที่ประมาณเหนือหัวเข่า หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกออกแรงกดลงไปค่ะ โน้มตัวลงไปเท่าที่ได้ ตั้งปลายเท้านะคะ ยืนให้ตรง แขม่วท้องค่ะ 30 วินาทีค่ะ คลายค่ะ สลับข้าง ให้รู้สึกว่าตึงบริเวณใต้ขานี่เลยนะคะ คลายค่ะ เอาขาลง ต่ออีก2ท่าค่ะ ท่านี้นะคะเราจะนั่งเหยียดขาสองข้างออกไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ตั้งปลายเท้า ชันเข่าขึ้นมาหนึ่งข้างมือจับที่เท้า ใครขาตึงมากนะคะ ให้ใช้ผ้าคล้องค่ะ หายใจเข้ายกขาขึ้นค่ะ ดัดปลายเท้าค่ะ มือจับเท้าให้แน่นเลย แขม่วท้อง ดึงเท้าให้แน่นให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อน่องนะคะ ตึงไปถึงใต้หัวเข่าเลยค่ะ ค้างท่าไว้ค่ะ ลงค่ะ สลับข้าง คลายค่ะ คราวนี้นอนลงไปเลยค่ะ งอเข่าสองข้างเข้ามาค่ะ เท้าชิดนะคะ แยกเข่าออกมา ใช้ฝ่ามือดันที่หัวเข่าด้านในค่ะ มือไขว้กันแบบนี้นะคะ แขม่วท้องค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ ออกแรงผลักเข่าออกไปด้านนอกค่ะ แล้วเข่าเราก็ออกแรงหนีบเข้ามาข้างในนะคะ ออกแรงต้านกันค่ะ ค้างไว้ค่ะ อันนี้ 30 วินาทีค่ะ คลายค่ะ ยืดขาสองข้างออกไปค่ะ คลิปนี้จบแล้วนะคะ ถ้าง่ายๆเนี่ยจะต้องมีสมาธิมากๆเลยนะคะ โฟกัสให้ถูกจุดค่ะ ออกแรงเกร็งที่กล้ามเนื้อช่วงล่างของเราเนาะ อย่าลืมค่ะแขม่วท้องไว้ด้วยระหว่างทำนะคะ ทำเป็นประจำทุกวันค่ะ ว่างเมื่อไหร่ก็ทำได้นะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ